สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับแม็ก The Star ครับแม็กอยู่กับคลินิกสมชายอ่ะตั้งแต่โอ้น่าจะประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วก่อนเข้าวงการบันเทิงก่อนที่จะไปแข่ง The Star ครับก็ทางคลินิกคุณหมอนกคุณหมอสมชายก็ดูแลแม็กมาเรื่อยๆ ใช่แล้วก็ทำให้แม็กรู้สึกว่าการดูแลตัวเองอะครับมันสำคัญทุกๆช่วงวัยช่วงอายุ ไม่ว่าจะแบบคือแม็กเริ่มเริ่มดูแลตัวเองจริงๆเพราะว่าหมอนกเลยนะแบบว่าเริ่มแบบดูแลผิวเลเซอร์รวมไปถึงหัตถการอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นแม้ว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มหันมาดูแลตัวเองกับการให้คลินิกเสริมความงามแบบว่าช่วยตรงนี้อะไรเงี้ยครับกับหมอนกแม็กส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องผิว เรื่องผิวแล้วก็โบท็อกซ์ใช่แม็กออกกำลังกายเก่งมากแต่ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น นิดนึงอะไรเงี้ยครับก็กำลังพยายามลดอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าอย่างเรื่องผิวก็ให้คุณหมอนกกับทางคลินิกดูแลให้ ทุกครั้งที่แม็กจะออกงานนะครับแม็กก็จะมาโบท็อกที่นี่มาบำรุงวิตามินที่นี่อะไรเงี้ยครับก็มันทำให้เราแบบมั่นใจในตัวเองตลอดอะไรเงี้ยครับแม็กเนี่ยต้องถ้าอยากหน้าเป๊ะอยากหน้าเรียวอะไรเงี้ยต้องให้คลินิกแพทย์สมชายเลยแม็กว่าสำหรับแม็กอะเป็นแบบมือหนึ่งเลยแม็กให้ที่หนึ่งเลยในการปรับรูปหน้าให้เล็กอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ ก็เลยผูกพันกับที่นี่
ผูกพันกับที่นี่เลย
ครับ